นี่เป็นคุกที่ประหลาดมาก เพราะทุกอย่างต้องใช้เงิน ถ้าไม่มีเงินก็จะไม่มีข้าวกิน เมื่อทำงานเงินในบัญชีก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็ใช้เงินนั้นซื้อข้าวกิน แม้แต่การเข้าห้องน้ำก็ต้องเสียเงิน พี่ชายคนนี้เขาต้องถักเสื้อไหมพรมเพื่อแลกเงินตอบแทน จนเขาเก็บเงินมากพอที่จะได้คุยกับแม่ผ่านวิดีโอคอล แต่ยอดเงินกลับถูกหักอย่างรวดเร็ว พี่ชายรีบพูดว่า ผมถูกขังอยู่ในคุก ช่วยผมที พ่อของเขาถามกลับทันทีว่า อยู่เรือนจำไหน เราจะรีบไปเดี๋ยวนี้ เขากำลังจะบอกชื่อ แต่ทันใดนั้นเงินก็หมด สายถูกตัดทันที เขาร้องลั่นด้วยความสิ้นหวัง แต่ก็ยังแอบหวังว่าพ่อแม่คงจะรีบมาช่วย ด้วยความดีใจ เขาเริ่มเตรียมตัวสวมเสื้อผ้าใหม่รอความช่วยเหลือ แต่ผ่านไป2-3วันก็ยังไม่มีใครมา จนกระทั่งมีข้อความขึ้นบนจอว่ามีคนจ่ายเงินเพื่อให้เขาได้รับการปล่อยตัว พี่ชายดีใจมาก กินข้าวอย่างมีความสุขในวันนั้น แต่เช้าวันรุ่งขึ้นเขากลับพบว่าโทษของเขาถูกเพิ่มขึ้น เขาช็อกสุดขีด แล้วก็มีข้อความใหม่ปรากฏอีกครั้ง ระบุว่าค่าปรับของเขาเพิ่มขึ้นอีก 10,000 ดอลลาร์ พี่ชายถึงกับร้องโห่เพราะพ่อแม่ของเขาไม่ได้มีเงินมากพอที่จะจ่ายเงินขนาดนั้นได้